ละครเวทีนิเทศศาสตร์ กับการเดินทางเป็นความทรงจำ ความซาบซึ้ง ความรัก ความเศร้า กลิ่นอายของวัฒนธรรมท้องถิ่นผ่านบทละคร ปี 2557 กับเรื่องสิงห์กุลา
ไปข้าวรู้ไหม เราถ่ายรูปมาตั้งหลายรูป ไม่มีรูปไหน สวยเท่าที่มีรูปปลายข้าวเลยนะ
เฮ้ย มึงสิโซโล่เฮ็ดหยัง
ข่อยนี่นะ ไปได้ยินข่าวมาว่า เขาสิมาสร้างโรงงานน้ำตาลนี่อยู่หมู่บ้านเฮา
โรงงานน้ำตาล
แม่นค่ะ โรงงานน้ำตาลจังซี่นี่นะเขาก็ปลูกอ้อยขายแทนสำบายคือหยังนี่ตัว
โอ้ยแหวกเอ้ยแหวก เป็นหยังมึงก็คิดจังสั่นมึงฝ้าวหนีเด้อกูฟังแล้วกูสูนว่ะ
โอ้ยบอกก็พ่อแย่อันนี้ละอารมณ์เสียไปหาตำบักหุ่งขายสิดีกว่าอยู่
สีทันดร ในปี 2562
กูว่าแล้ว พี่น้องบ้านป่าสีทันดอนสุคน พวกมึงจงกลับเข้าเฮือน ปิดหน้าต่างพักตูให้มิดยามคืนบ่จำเป็น อย่าสิพากันออกจากเฮือน
อีนางแย่ มันเป็นผี พิธีลบ มันก็เป็นย้อนนางเสลียงเสียงไทยอัปปี กับมันนั่นล่ะ เป็นผู้ขายเอียนชั่น ลูกสายยท้องใบ
ผลาฮัก ปี 2564
สายแนนหัวใจบอกไว้ว่าคือเจ้า มีสิทธิ์ได้ฮักเจ้า แต่บ่ได้ครอบครอง บุญบ่ส่งหัวใจไอ้พายฮัก ได้พอได้หูจัก ได้ฮักแล้วก็เจ็บ บุญบ่ถึงก็บ่เป็นหยัง แค่อ้ายได้มาพ้อเจ้า วาสนาฮักของสองเฮา แค่เฮาได้ฮักกัน ก็พอ
และปี 2567 กับการกลับมาของวัฒนธรรมอีสาน ละครเวทีนิเทศศาสตร์ครั้งที่ 21